สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง DCX นะครับซึ่งวันนี้ผมจะไปฟาร์มกันชิวๆนะครับเพราะตอนนี้ผมจนมากๆเลยซึ่งวันนี้ผมกะว่าจะไปปิดกั้นนะครับแต่ว่าดูไปดูมาตังค์ไม่เหลือสักบาทนะครับค่าเข้า ห้าพัน ก็ยังไม่มีเลยนะครับ แล้ววันนี้นะผมก็จะไปกับเพื่อนผมนะเพราะว่าผมไม่มีกระสุนดีๆเลยผมก็กะว่าจะยืมกระสุนเขาเล่นนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนผมคนนี้นะครับก็ค่อนข้างรวยเลยนะครับมูลค่าโกดัง แปดจุดเจ็ด เอ็ม เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นเราก็ไปรับชมกันเลยนั่นเองนะครับ เปิดเกมมาตอนแรกนะครับผมก็กะว่าเดี๋ยวจะไปฟาร์มแถวโรงงานเล็กนะฮะตานี้ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงโรงงานเล็กแล้วนะมาถึงนี่ผมก็สอดกล้องส่องไปก่อนอย่างแรกเลยนะว่ามีคนหรือเปล่า ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครนะผมก็เลยลงมาข้างล่างเลยแต่ว่าผมก็ได้ยินเสียงเท้าคนอยู่ข้างหน้านะผมก็เลยเล็งกล้องรอไว้เลย ซึ่งคนนี้นะพอเข้ามาแบบเซ็ตประหยัดแบบจัดๆเลยนะขนาดผมเห็นนี่ยังสงสารเลยนะครับ แล้วต่อจากนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนั่นเองนะผมก็แค่ฟาร์มของแล้วก็ยิงบอทฟาร์มของแล้วก็ยิงบอทเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้ mark เอาไว้แถวริมหาดนะครับเพราะว่า จะไปที่นั่นกันเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันสงบสุขจนเกินไปนะครับ ผมก็ไม่รอช้านะรีบวิ่งไปเลยนะจังหวะนี้ แล้วผมก็มาถึงแล้วนะมาถึงนี่ผมก็สอดสอดกล้องไม่ใช่ สอด <laughs> สองเฮ้ยอะไรวะส่องกล้องเออนะผมส่องกล้องไปดูนะ ซึ่งผมก็ไม่เห็นใครแต่ผมก็มีความคิดในใจอยู่แหละว่ามันต้องมีคนนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าเพื่อนผมนะครับจะห้าวนะครับ จังหวะนี้เพื่อนผมห้าวเราวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นไงล่ะครับก็แตกเลยฮะจังหวะนี้ คือผมก็กะว่าจะวิ่งเข้าไปเหมือนกันนะแต่ว่าไปเอาดีกว่าผมก็เลยกดย่องนะครับผมก็เลยกดย่อง คือหลังจากที่ผมได้เล่นกับพี่ตูนมาเนี่ยผมก็รู้เลยว่าความห้าวมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ ส่วนพี่ตูนคือใครคลิปนี้ผมขอยังไม่บอกแล้วกันนะครับแต่ในอนาคตนี่คิดว่าน่าจะได้อัดคลิปด้วยกันแน่นอนนะครับ และหลังจากนี้นะครับจะเป็นไงต่อก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าผมจัดการกับเขาได้สำเร็จนะครับผมก็ต้องรักษาตัวเองก่อนนะจากนั้นผมก็ เคลียร์ของเลยครับตอนนี้ก็มีอะไรมากผมก็แค่เคลียร์ของไปเรื่อยๆชิวๆเลยนะครับ พอเคลียร์ของเสร็จนะครับก็อย่างรู้ๆกันนะครับว่าทำไงต่อผมก็เลยได้วิ่งกลับเลยนั่นเองนะครับ เปิดเกมมาตาที่สองนะผมว่ากะว่าเดี๋ยวจะไปฟาร์มแถวค่าย เอ วี เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละค่าย อาร์ วี นะครับ ก็ผมก็ไม่รีรอนะครับก็รีบวิ่งไปเลยในจังหวะนี้นะฮะ มาถึงนี่ผมก็ไม่เจอคนเลยนะครับเจอแต่บอทนะครับ ผมก็เลยเข้าไปในบ้านนะผมก็เลยจะกะว่าจะไปเติมกระสุนก่อนนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้กันนะเพื่อนผมมันจะหนึ่งหนึ่งกับบอทให้ดูนะครับดูที่ว่าเพื่อนผมจะโหดแค่ไหน จากนั้นผมก็ได้ฟาร์มของไปสักแป๊บนะครับก็ไม่ได้มีของดีอะไรมากมายนะครับส่วนมากก็มีแต่ของเกลือ เรียกว่าผมจะเป็นโรคไตนะครับตอนนี้ผมก็รู้สึกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเกลือเกินไปแล้วนะครับถ้าผมอยู่ตรงนี้นานผมจะเป็นโรคไตนะผมก็เลยย้ายที่นะครับไปที่โรงงานเล็กนะครับ พอมาถึงโรงงานเล็กนะครับผมก็ไม่เจอใครก็เจอแต่บอทนะครับก็เคลียร์บอทกันไปยาวๆเลยนะจังหวะนี้ ส่วนต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่ฟาร์มนะครับตรงบริเวณนี้แหละแล้วก็ข้างบนหอนะครับสองที่ข้างล่างก็ให้เพื่อนผมฟาร์มนะครับแบ่งกันฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ดูว่าผมก็จะได้ของทองเหมือนกันนะครับชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้เป็นแบตเตอรี่มานะครับมูลค่านี่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่ากระเป๋าผมนี่มันเต็มเลยนะครับเก็บมาอันเดียว แล้วก็ดูเหมือนว่านะเพื่อนผมเนี่ยมันจะใจบุญนะครับให้ของทองผมมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ มูลค่าประมาณ สองหมื่น โคเอิญนะครับก็ถือว่าดีไปนะ พอผมได้ของทองมาสองชิ้นเนี่ยผมก็รีบกลับก่อนเลยนะครับจังหวะนี้คือที่ผมรีบกลับเนี่ยพวกกระเป๋าเต็มนะครับอีกอย่างนึงคือเดี๋ยวแตกนะครับเดี๋ยวแตกนะครับถ้าแตกก็คือแบกกลับไม่ได้นะของทองเนี่ย ซึ่งก็โชคดีไปนะครับที่เป็นไปอย่างราบรื่นผมไม่โดนศัตรูยิงระหว่างทางนะครับ โดยดาวที่สามนี้นะครับผมก็เล่นคนเดียวนะครับเพราะเพื่อนผมนี่มันก็ ก็ตามนั้นแหละนะครับ โดยตอนนั้นผมมาในแมปพื้นที่ไร่นะเปิดเกมมาเนี่ย ผมก็ได้มาดักคนอยู่ตรงมุมนี้นะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมก็ได้แวะปรับปุ่มสักนิดนึงนะครับก็ดูเหมือนว่า ในระหว่างนั้นเองจะได้ยินเสียงเท้าคนเดินมาข้างหน้านะครับ ซึ่งก็เดินมาสองตัวเลยนะครับก็ดูเหมือนว่าผมจะรับมือลำบากพอสมควรเลย ก็ต่อจากนี้จะเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ซึ่งผมก็สามารถเอาชนะเขามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีไป จากนั้นผมก็ได้รักษาตัวเองแล้วก็เริ่มไปเคลียร์ของเขานะครับ ก็ได้ของดีมาอยู่เป็นเกาะนะครับกับไปพวกยองพวกยาอะไรนี้ก็ได้มาบ้างนะครับ คือผมก็เหมือนจะได้ยินเสียงคนอยู่ข้างหน้านะผมก็ได้สอดส่องกล้องไปดูสักพักหนึ่งนะครับ ก็ไม่พบอะไรนะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก และผมนะครับก็ได้มาฟาร์มที่คอกมาแต่ก็ดูเหมือนว่าเซฟจะถูกคนเปิดไปแล้วเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ โดยช็อตนี้เองนะผมก็ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างหน้าผมก็ได้สอดส่องกล้องหาคนไปอยู่นาน นะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีสองคนนะครับ ซึ่งผมก็ได้เจอคนหนึ่งแล้วผมก็ได้ยิงหัวเขาไปแตกไปหนึ่งนะครับ แล้วต่อไปนี้นะครับนิสัยแท้จริงผมมันก็จะปรากฏออกมานะครับ ก็คือความห้าวนะครับ ก็ไม่รู้ผมไปดีดม้าตัวไหนมานะครับเรียกได้ว่าเดินห้าวๆเข้าไปหาเลยครับ ซึ่งพอผมวิ่งห้าวมาหาเขาเนี่ยผมก็ไม่เจอนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมุมเล่นไปแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะปาระเบิดใส่ผมมาทางด้านหลังนะครับ แล้วจะเป็นไงต่อก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งเขาก็ไปแอบหลังกำแพงไม้นะ บอกตรงว่าผมนี่มองไม่เห็นเลยนะ เห็นแต่หัวนิดเดียวเอง และซึ่งคลิปนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวนั่นเองนะครับ